บริษัท บลูแซมพิคเจอร์ จำกัดนะคะถือฤกษ์ดีของเช้าวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา จัดใหญ่ทำพิธีบวงสรวงภาพยนตร์รักโรแมนติกนะคะ Why We Love ที่อำนวยการสร้างโดยเจ๊ใหญ่ณัฐนาวรรณนะคะกำกับภาพยนตร์โดยคุณสำรวย และผู้จัดการฝ่ายการตลาดและโปรโมชั่นโดยดร.วโรดม และโปรดิวเซอร์นะคะโดยคุณเกียรติศักดิ์โดยได้นักแสดงนำนะคะพระนางเคมีคู่ใหม่อย่างหนุ่มเข้มหัสวีร์และสาวหลินมาลินนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2024 เข้าร่วมในพิธีณบริเวณชั้น 2 นะคะศาลตายาย ศูนย์การค้า MBK Center นั่นเองค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีครับที่เรามาทำภาพยนตร์เรื่อง Why We Love เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกครับผมซึ่งได้ เข้มกับน้องหลิน และคุณรัตนาวันเป็นผู้อำนวยการสร้าง ภาพยนตร์เรื่องนี้คือปัจจุบันนี้ ครอบครัวเราอ่ะ ยุคนี้นะครับ เขาไม่อยากมีลูกกันภาพยนตร์เรื่องนี้เราจะเป็นก็เรียกอะไรนะครับช่วยสารให้คนอยากมีลูก ครับผม เป็นโรแมนติกดราม่าครับผม feel good นะครับ
ทางเรานะคะทางเจ๊ใหญ่นะคะมองว่าความรักนะคะเป็นสิ่งที่ดีงามและเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ ซึ่งเราก็อยากให้ทั้งครอบครัวนะคะคือเป็นระบบเลยนะคะ นอกจากเราจะรักตัวเองแล้วนะคะ เราต้องรักครอบครัวของเราและบุคคลรอบข้างของเรานะคะ ด้วยเหตุและผลนะคะ ก็จะสื่อไปทางภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ คือแนวโน้มของหนังไทยนะคะ คือเรามองนะคะมองในแง่บวกนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ คนส่วนใหญ่นะคะกลับมาดูหนังไทยกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เรามองเห็นนะคะ แล้วก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด
เป็นหนุ่ม เขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ พัฒนาโปรแกรมแอปพลิเคชันอยู่ตลอดเวลาจนเรื่องมาเกิดตอนได้เจอกับนางเอก แต่ว่าด้วยตัวของมีนเนี่ยเหมือนเขาจะมีปมในเรื่องของครอบครัวหน่อย เพราะว่าเหมือนคุณพ่อเขาเสียไปตั้งแต่เขายังเด็ก ก็เลยด้วยสภาพแวดล้อมในครอบครัวเขาที่มีพี่ที่เขามีลูกมีหลาน แล้วมันรู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะมีลูก แต่พอได้เจอกับนางเอกมันก็ทำให้ความคิดหรือความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
ก็ ลินรับบทน้ำแข็งนะคะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นเด็กจบป.โทเป็นอัจฉริยะค่ะ ก็ค่อนข้างเหมาะกับตัวเองนิดนึง <laughs> ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ กับบทมีนก็จะมีปมเรื่องราวในชีวิตครอบครัวเช่นกันค่ะ แต่ว่า
น้ำแข็งบอกน้ำแข็ง
บทพี่ตูนพูดว่าอะไร
หนูเป็นน้ำแข็ง
หนูเป็นน้ำแข็งค่ะ
มีเขาโน่นพระเอก
หนูก็มีเรื่องราวในชีวิตเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้องสาวนะคะ ก็เดี๋ยวไปตามดูละกันว่าน้องสาวเป็นอะไร แล้วก็มีเรื่องกับคุณพ่อด้วยค่ะ แล้วก็จนมาเจอกับพระเอกเหมือนกันค่ะ เรื่องราวในชีวิตก็เปลี่ยนไป
เรื่องนี้ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าได้ร่วมงานกับพี่หลินแล้วก็พี่เข้มค่ะแล้วก็กลับมาร่วมงานกับพี่สำรวยอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยได้ร่วมงานเรื่องมนต์รักลูกทุ่งแล้วไปรอบหนึ่งส่วนตัวละครในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นใบข้าวซึ่งเล่นคู่กับน้องเล้งแล้วเราก็เคยร่วมงานกันมาแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันค่ะก็ยินดีมากก็ลองไปรอติดตามกันว่าใบข้าวนะคะในภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นยังไง ก็จะมีปมเรื่องราวเหมือนกันน่าจะเกี่ยวข้องกับพี่หลินเหมือนกันสองตัวนี้เรามารอลุ้นกันดูว่าแนวทางเรื่องมันจะเป็นยังไง
ผมนะครับก็รับบทเป็นเคนโดนะครับ เคนโดเป็นหนุ่มนักเรียนนอกแล้วก็หล่อรวยมากก็ไม่ค่อยก็หยิ่งๆเลยครับเพราะรวยเนาะ แล้วก็จะค่อนข้างเป็นหนุ่มที่มาดเข้ม เป็นค่อนข้างเรียนเก่งด้วยครับ
เร็วๆนี้ครับ น่าจะต้นปีครับ แผนไว้ไหม กุมภาครับ
ก็ฝากนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ Why We Love นะคะก็ เราจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เรามั่นใจนะคะในตัวนักแสดงของเรา แล้วก็ทีมงานของเราทั้งหมดนะคะ รวมทั้งคุณสำรวยรักชาติด้วยนะคะ